ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน พีชนะคะ พีชจูเลียนค่ะ วันนี้นะคะพาทุกคนมาฝังเข็มเพิ่มความสูงกันที่เจี้ยนอิ่วคลินิกนั่นเองค่ะ คลินิกนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ซอยอินทามระ ยี่สิบหกทับสอง นั่นเองค่ะ ขอ insert แบบค่ะ ปิ๊ง หลายๆคนนะคะก็คงจะอยากสูงกันใช่ไหมคะ หลายๆคนเนี่ยก็คงจะแบบกินนมหรือว่าแบบออกกำลังกายกระโดดเล่นบาสอะไรแบบนี้กันแล้วนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่สูงสักที วันนี้พี่มีทางเลือกมาให้ทุกคนดูกันค่ะ ก็คือการฝังเข็มเพิ่มความสูงนั่นเอง จะเป็นยังไงมาดูกันเลย ที่คลินิกนี้นะคะ เดินทางสะดวกมากๆเลย เดินทางง่ายนะคะ แล้วก็มีที่จอดรถในคลินิกนะคะค่อนข้างที่จะปลอดโปร่งเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็รองรับได้หลายท่านมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญมีมาตรการรักษาป้องกันโควิดด้วยค่ะก็ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆแล้วก็กำลังจะไปพบคุณหมอแล้วนะคะ ซึ่งตัวพีเองอะอยากจะสูงเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่าทุกคนจะเห็นว่าพีแอบอวบๆนิดนึง คือคิดว่าถ้าตัวเองสูงขึ้นอะมันก็จะดูแบบเออถัวเฉลี่ยแล้วก็จะดูสมส่วนมากยิ่งขึ้นนะคะ ดังนั้นเราก็ไปเจอคุณหมอกันเลยตามมาเลยค่ะ
ขั้นตอนนี้นะคะก็คือการปรึกษาคุณหมอนั่นเองค่ะ คุณหมอชื่อคุณหมอเจนนะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็รับฟังปัญหาของเรานะคะ คือพีชอะอยากที่จะสูงมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ร่างกายเนี่ยมีปัญหาเรื่องของแบบการนอนไม่หลับเอยฮอร์โมนไม่สมดุลเอยอะไรเอยนะคะ และตอนนี้ค่ะก็มีอาการเจ็บปวดที่เท้าด้วยค่ะ อันเนี้ยก็คือคุณหมอเจนนะคะ รักษาให้ครอบคลุมเลยค่ะ จะเป็นการฝังเข็มและครอบแก้วนั่นเองนะคะ และขั้นตอนที่พี่ชอบมากที่สุดก็คือการแมะนั่นเองค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าคุณหมอแมะยังไง ที่คุณหมอพบได้เลยนะคะก็คือว่าชี่เนี่ยไม่ดีแล้วก็ม้ามพร่อง เพราะว่าชอบกินน้ำเย็นค่ะ
และที่นี่นะคะก็คือห้องทำหัตถการนั่นเองค่ะ ปลอดโปร่งแล้วก็โล่งมากๆเลย
โอเคทุกคนตอนนี้ค่ะก็อยู่ที่ห้องหัตถการเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมที่จะให้คุณหมอรักษาแล้วนะคะ วิธีการรักษาของคุณหมอจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลย
คุณหมอก็ทำการฝังเข็มตามจุดสำคัญต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าเราเจ็บเนี่ยสามารถบอกคุณหมอได้เลย แต่ส่วนตัวนะคะพีทไม่รู้สึกเจ็บค่ะ รู้สึกแค่เหมือนแบบมดกัดนิดๆเท่านั้นเอง แล้วก็มีการครอบแก้วด้วย
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้พีชก็กลับมาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนเลยก็คือว่าการฝังเข็มอะไม่ได้เจ็บอย่างที่คิด คือการฝังเข็มเนี่ยนะตอนแรกพีชคิดว่าแบบมันจะต้องเจ็บมันจะต้องแบบโอ้โหทรมานเอาเข็มมาปักตัวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่เลยค่ะ การฝังเข็มวันนี้นะคะ คือการที่ใช้เข็มเล็กๆมากๆนะคะ แล้วก็จิ้มไปตามจุดนะคะ ซึ่งจะบอกว่ารู้สึกเหมือนแบบ คันๆนิดๆอะไรอย่างนี้นะคะ เหมือนมดกัดแล้วก็ไม่รู้สึกว่าแบบโอ้โหจะสะดุ้งจะแบบเจ็บปวดเลือดไหลอะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะคะ ซึ่งหลังจากการที่ฝังเข็มแล้วนะคะ พี่รู้สึกว่ามันโอเคมากๆเลย เพราะอะไรมันทำให้พีชนะคะ เลือดลมไหลเวียนดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็อาการที่ปวดขาเนี่ยที่แบบปวดเอ็นมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือดีมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะชี่หรือว่าลมปราณของเราเนี่ยมันไหลเวียนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และส่วนของการฝังเข็มเพื่อเพิ่มความสูงนะคะ พี่ชอบมากๆเลยอะตรงที่แบบฝังตรงเนี้ยเพื่อเพิ่มแบบ growth hormone นะคะแบบฮอร์โมนในการเจริญเติบโตนะคะ แล้วก็คุณหมอเนี่ยบอกว่าอายุ ยี่สิบสี่ ปียังสามารถฝังเข็มเพื่อเพิ่มความสูงได้นะคะ ดิฉันจะยังสูงได้ค่ะทุกคนดีงามมากๆและที่นี่นะคะ ถ้าทุกคนสนใจเนี่ยสามารถติดต่อกันเข้าไปได้เลยที่เจี้ยนอิ่วคลินิกนั่นเองค่ะ สามารถเข้ามาแมะก่อนได้ สามารถเข้ามาปรึกษาอะไรอย่างนี้ก่อนได้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพีชเนี่ยจะแปะไว้ตรงนี้เลย สำหรับใครนะคะที่อยากจะสูงอย่าลืมติดต่อเข้าไปหรือว่าต้องการที่จะแบบแก้อาการประจำเดือนไม่มาอาการปวดต่างๆนะคะศาสตร์จีน acupuncture อันนี้ช่วยได้แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้พีชก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย